ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับในช่วงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพฤหัสนะครับเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพเป็นดาวใหญ่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญจะมีการโคจรโยกย้ายจากลัคนาราศีเมษมาสถิตที่ราศีพฤษภนะครับดาวพฤหัสนะครับจัดเป็นดาวคุณธรรมเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญโบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกอย่างนี้นะครับถ้าในตอนเกิดดวงชะตาใครนะครับสมมุติดาวทั้งกระดานเสียหมดเลยคือไปตกอริมรณะวินาศถ้าเกิดดาวพฤหัสดีดวงเดียวสามารถที่จะคุ้มครองดวงชะตาให้รอดปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจึงจัดเป็นดาวที่มีความสำคัญและสามารถบ่งบอกได้เลยว่าปีนั้นๆเนี่ยดวงชะตาท่านจะดีหรือว่าร้ายเพราะฉะนั้นนะครับการโคจรของดาวพฤหัสครั้งนี้นะครับในรอบ1ปีจึงจัดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับส่วนรายละเอียดเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมมีข่าวดีๆข่าวประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับแฟนคลับช่องหัวใจนาคานะครับที่วัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนะครับจะมีการสร้างอุโบสถหลังแรกของวัดเนาะนะครับเป็นบุญใหญ่นะครับมาฝากคุณผู้ฟังรับดาวพฤหัสย้ายนะครับในเรื่องอานิสงส์การสร้างโบสถ์เนี่ยนะครับโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาไว้บวชพระนะครับยิ่งมีพระมาบวชเยอะนะครับบุญกุศลก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการสร้างโบสถ์จึงเป็นอานิสงส์ที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็เลยนะครับมาบอกข่าวดีนะครับกับแฟนคลับช่องหัวใจนาคามาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองนะครับเป็นปัจจัยให้อนาคตภายภาคหน้าเราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆนั่นเองเนาะนะครับและรับกับการที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายในครั้งนี้นะครับดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเป็นดาวเกี่ยวกับศาสนาเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลโดยตรงเพราะฉะนั้นการร่วมสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ครั้งนี้นะครับเป็นการเสริมพลังให้กับดาวพฤหัสของท่านถ้าเกิดนะครับราศีไหนดาวพฤหัสไม่ดีนะครับก็จะทำให้ดาวพฤหัสนั้นกลับมามีกำลังเพราะฉะนั้นการร่วมบุญครั้งนี้นะครับเป็นการเสริมพลังให้กับดาวพฤหัสของท่านถ้าเกิดดีก็จะดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองเนาะนะครับส่วนใครสนใจอยากจะร่วมบุญนะครับสามารถที่จะโอนไปทางบัญชีวัดได้โดยตรงเลยนะครับผมหรือว่าอยากจะโทรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถนะครับที่จะโทรไปได้ที่นะครับพระใบดีกาวิราชธีระเมธีเจ้าอาวาสวัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนั่นเองนะครับสามารถโทรได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเบอร์โทรแล้วก็บัญชีวัดนะครับสามารถร่วมโอนทำบุญกันได้นะครับหากใครอยากจะถือเคล็ดนะครับเรื่องการทำบุญนะครับดาวพฤหัสกำลังเท่ากับเลข19นะครับก็ทำบุญลงท้ายด้วยเลข19เช่นนะครับ19 บาท 119 บาท 1,019 บาทนะครับเป็นการทำบุญแบบเจาะจงนะครับเกี่ยวกับดาวพฤหัสของท่านโดยตรงนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับเรื่องการทำบุญไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับจะโคจรโยกย้ายออกจากเรือนภพวินาศนะครับมาสถิตที่เรือนภพตนุหรือว่ามาทับตัวมาอยู่ที่เรือนลัคนานะครับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 และก็จะอยู่ยาวๆนะครับไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 นะครับเป็นเวลาทั้งหมดเกือบ 1 ปีด้วยกันเนาะนะครับอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสนั้นจัดเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพเป็นดาวใหญ่โคจรช้านะครับเวลาส่งผลนะครับเวลามีอิทธิพลอะไรเนี่ยก็จะมีอิทธิพลค่อนข้างยาวนานนะครับ1ปีด้วยกันเนาะแต่ทีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับการโคจรโยกย้ายครั้งนี้ขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีของท่านนะครับเป็นข่าวดีนะครับในรอบ1ปีเลยก็ได้นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นนะครับเป็นเจ้าเรือนโชคลาภจะย้ายออกจากเรือนวินาศแล้วมาทับตัวนะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่านะครับดาวโชคลาภมาทับตัวแล้วนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าการแสวงหาผลกำไรนะครับหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับการเงินนะครับดวงชะตาเรื่องของวาสนาการเงินโชคลาภก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับเรียกว่าดาวโชคลาภมาทับตัวก็คือดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองนะครับจากนี้ไปเป็นช่วงขาขึ้นนะครับในการผลิตเงินนะครับในการหาเงินหาทองนั่นเองเนาะนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวโชคลาภไปอยู่วินาศนะครับก็ไม่อยากจะพูดถึงเนาะแต่ว่านะครับอาจจะเท้าความนิดนึงเนาะก็จะทำให้ในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับเรียกว่าดวงเงินรั่วเงินไหลนะครับเก็บเงินไม่อยู่นะครับเนาะแต่ว่าจากนี้ไปดวงชะตาวาสนาท่านนะครับก็เรียกว่าจะกลับมาตั้งหลักนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองได้อีกครั้งหนึ่งเนาะอย่างที่บอกครับในช่วงของหัวคลิปเนาะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ทำหน้าที่เรื่องของการเปิดประตูบุญนะครับโบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าดาวทั้งกระดานเสียหมดเลยแต่ถ้าเกิดดาวพฤหัสดีดวงเดียวสามารถคุ้มครองดวงชะตาได้นะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวบุญกุศลเป็นดาวเกี่ยวกับสติปัญญาตอนนี้โคจรมาทับตัวแล้วนะครับก็ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นดูเหมือนว่าจะมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับมีบุญกุศลหนุนนำนำทางนะครับนำพาชีวิตนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะครับจากนี้ไปใครที่อยากจะศึกษาเล่าเรียนนะครับเรียกว่าจะมีเรื่องของสติปัญญาที่แตกฉานนะครับเรียนอะไรก็จะรู้เรื่องนะครับเรียนอะไรก็จะสำเร็จรวมไปถึงการสอบแข่งขันนะครับก็จะ ค่อนข้างดีนะครับมีความจำที่ดีเวลาไปสอบอะไรก็จะทำให้สอบผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะเรื่องของการแข่งขันการเรียนรู้สติปัญญาต่างๆชาวราศีพฤษภจากนี้ไปนะครับหลังจาก 30 เมษายนเป็นต้นไปดวงชะตาวาสนาท่านจะดีมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของดาวอื่นๆนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีดาวตรีเทพนะครับดาว3ดวงนะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับต่อมาก็เป็นดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะครับก็มาอยู่เรือนการงานอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เรื่องของธุรกิจงานชาวราศีพฤษภก็จะมีธุรกิจเป็นของตนเองหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะครับการงานก็จะมั่นคงขึ้นนะครับมีโอกาสจะเติบโตไต่เต้านะครับไปเป็นระดับผู้บังคับบัญชาหัวหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับและดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนการงานไปตกเรือนโชคลาภนะครับก็จะทำให้มีโอกาสในการลงทุนนะครับการแสวงหาผลกำไรโชคลาภด้านการงานก็จะมีมากขึ้นเงินเดือนก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นตามมาหรือว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับธุรกิจมีโอกาสขยับขยายดีนะครับหรือว่าอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆให้ท่านได้ลงทุนทำนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับพฤหัสย้ายชาวราศีพฤษภเป็นราศีอันดับต้นๆนะครับที่ดวงชะตาท่านเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของนะครับร้ายมีดีในดีมีร้ายทุกอย่างมันมีนะครับด้านดีด้านร้ายเหรียญเนี่ยมี2ด้านเสมอนะครับอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับก็จะมีความเป็นมรณะนั้นมาทับตัวนะครับข้อดีของมรณะทับตัวก็คือนะครับก็จะเด่นในเรื่องของการเดินทางไกลงานต่างประเทศนะครับการติดต่อสื่อสารแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนจะเป็นผลสำเร็จดีนะครับนะหรือว่าใครต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสจะนะครับมีข่าวดีตรงนี้หรือว่าอยู่ประเทศเราก็มีโอกาสจะได้ทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติต่างภาษามากขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับนะครับโหราศาสตร์หรือต้องการปฏิบัติธรรมนะครับเร่งภาวนานะครับก็มีโอกาสจะมีญาณอย่างรู้นะครับมีจิตสัมผัสนะครับมีความสามารถพิเศษละกันเนาะนะครับอย่างที่บอกว่ามรณะมันคือสิ่งที่มันเป็นลี้ลับนะครับและดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับความรู้สติปัญญาก็จะมีเรื่องของความรู้แปลกๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับอะไรที่ศึกษาได้ยากชาวราศีพฤษภก็จะศึกษาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรมก็ตามนะครับจุดเสียดาวมรณะทับตัวนะครับก็ให้ระวังสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยเนาะนะครับระวังการใช้ความคิดคิดเยอะคิดมากนะครับโรคปวดหัวไมเกรนอะไรพวกนี้แหละนะครับก็ต้องระมัดระวังสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นจุดเสียนะครับในดวงชะตาในครั้งนี้เพราะฉะนั้นถ้ามองดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ชาวราศีพฤษภได้รับผลดีมากกว่าผลเสียนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะครับนะเป็นปีแห่งการที่จะลงทุนนะครับมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับมีโชคลาภความสำเร็จเข้ามามากขึ้นบางคนอาจจะทำงานประจำกลางคืนก็อาจจะมีธุรกิจบางอย่างเป็นของตนเองทำควบคู่กันไปก็ได้นะครับอย่างที่บอกว่าดาวสติปัญญามาทับตัวแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นนะครับใช้สติปัญญาใช้สมองในการทำงานมากกว่าการใช้กำลังซึ่งบางทีนะครับอาจจะทำน้อยแต่ได้มากก็ได้นะเพราะว่าดาวโชคลาภมาทับตัวตกบ่อเงินบ่อทองแล้วชาวราศีพฤษภเป็นหนึ่งในราศีต้นๆที่น่าอิจฉาแล้วก็ดวงชะตาท่านจะเปลี่ยนไปสู่ด้านดีเพราะมีดาวพฤหัสนั้นมาคุ้มครองดวงชะตาท่านนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้จะได้มากได้น้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมตอนเกิดของท่านนะครับเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเกิดมาดาวประจำตัวดาวการเงินนะครับดาวโชคลาภก็ไปอยู่คนละทิศคนละทางกันนะครับมาก็แต่ว่าในภาพรวมก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนแต่จะมากจะน้อยก็อยู่ที่พื้นดวงชะตาของท่านนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับไปทำบุญเสริมดวงชะตานิดนึงนะครับไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวเนาะดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับคุณธรรมเกี่ยวกับศาสนานะครับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับอันนี้ผมแนะนำเนาะก็ไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระประธานนะครับโดยเฉพาะพระปางสมาธิหรือไม่ก็นะครับไปร่วมนะครับเกี่ยวกับงานบุญงานบวชนะครับหรือว่าในปีนี้นะครับไปถือศีลแปดให้ได้อย่างน้อยนะครับสัก7วัน10วันต่อปีก็จะดีมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการทำบุญเสริมดวงแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากถึงชาวราศีพฤษภนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุญใหญ่นะครับอย่างที่บอกว่าวัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนะครับตอนนี้นะครับทางวัดเนาะก็จะมีการสร้างพระอุโบสถหลังแรกแล้วก็จะมีการสร้างพระประธานด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างที่บอกว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เวลาเขาบวชพระเนี่ยเขาจะไปบวชในโบสถ์นะครับถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นสถานที่ที่ผลิตพระนะครับหรือว่าสร้างพระขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราสร้างโบสถ์สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขาบวชพระมีพระมาบวชนะครับก็เราก็จะได้บุญอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งพระรูปนั้นท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโบสถ์นะครับเราก็จะได้รับอานิสงส์พิเศษตรงนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับแต่แน่นอนอานิสงส์ใหญ่ของการสร้างโบสถ์เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแต่เราพูดถึงในอนาคตถ้ามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับมาจากโบสถ์หลังที่เราสร้างก็จะทำให้บารมีเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถร่วมโอนเงินไปทำบุญโดยตรงกับทางวัดได้เลยนะครับโดยผมจะขึ้นเลขบัญชีให้บนหน้าจอนี้นะครับผมส่วนใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระใบดีกาวิลาศธีระเมธีเจ้าอาวาสวัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนั่นเองนะครับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ขอเป็นสะพานบุญดีๆนะครับประชาสัมพันธ์บอกข่าวให้กับแฟนคลับช่องหัวใจนาคาได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองนั่นเองนะครับผม ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับเปิดดวงเสริมดวงชะตาในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายครั้งนี้นะครับใครอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆจากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับเป็นพระแร่เหล็กไหลนะครับแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับเป็นปางสมาธินะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของพระปางสมาธินะครับเป็นปางประจำวันพฤหัสนั่นเองนะครับยิ่งเป็นรูปพระนะครับแร่เหล็กไหลก็จะมีพลังพุทธคุณมีเทพพรหมเทวดาคอยอารักขาอยู่นะครับใครสนใจอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆช่วยเสริมดวงนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภของชาวราศีพฤษภด้วยเนาะแร่เหล็กไหลเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์อยู่แล้วนะครับยิ่งนำไปบูชานะครับมีพระคาถากำกับให้นะครับใครสนใจอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆไปบูชาช่วงดาวพฤหัสย้ายก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ